สาวหวาน
ลิ้นกับฟันเป็นของคู่กันจะกระทบกระทั่งกันบ้างก็เป็นเรื่องธรรมดาและถ้าผู้หญิงเป็นฝ่ายผิดต้องมาง้อฝ่ายชายแล้วก็วิธีไหนกันล่ะที่ชายอกสามศอกอย่างเราจะใจอ่อน
ปล่อยสิ
หุย อะไรอะเรื่องแค่เนี้ยเอง
ก็นั่นแหละหวานชอบเอาข้าวให้หมากินก่อนเฮียตลอดเลยอะ
รู้แล้ว เฮียกินน้ำไหมน้ำเย็นๆอร่อยนะ น้ำใบบัวบก
กาแฟอะไรเนี่ย
น้ำใบบัวบก
ใบบัวบก ไม่กินจะกินเก๊กฮวย
ดีกันดีกันนะดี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 
ไม่เอาหรอก
หู งอนยิ่งกว่าเด็กอีก นี่ดีกว่าเฮียเขาซื้อเสื้อมาให้เนี่ย
โอ้โห โอ้ย
สวยๆทั้งนั้นเล
เสื้อผ้าสวยมาก
ย
เฮ้ย
นี่ตลาดนัดตรงข้ามตึกเลยนะ
เอามาไว้ก่อนนะแต่ยังไม่หายโกรธ
หุย อ่ะเอาอันนี้ก็ได้ นาฬิกาบอกเวลาหน่อยไหม
ไอ้ยา ในกาโลหรอก โลละ 500
สวยนะเรือนนี้ชอบไหมชอบไหมถ้าชอบมาดีกันก่อนดีกัน
เอาใส่ไปก่อนแต่ยังไม่หาย
อันนี้ รุ่นนี้ใหม่ล่ามาแรง ไม่ยอมก็ไม่รู้จะทำไงแล้วนะ
โอ้ยว้าวว้าวเฮ้ยโอ้โห
เฮีย 20,000 กว่าบาท
เอ้
อยากได้ไหมเอ่ยอยากได้
ย อยากได้อยากได้อยากได้ขอบใจนะเอ้ย
ไหมเอ่ ยมาดีกันก่อนดีกันก่อน
อะไรอะ
อันนั้น
ต้องหายโกรธอ่ะยอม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 
ดีกันนะ อ่ะ
โอเคโอเค
หวานให้
ได้โทรศัพท์ใหม่
ไม่ต้องทำอะไรมากอยากได้อะไรหวานเสกให้ในพริบตาขอแค่ทุ่มทุนหน่อยถึงจะต้องเป็นหนี้หวานก็ยอม
รู้สึกเหมือนแม่ยกยังไงก็ไม่รู้
สาวเปรี้ยว
เฮีย
โกรธแล้ว
ดูนี่สิดูนี่น่ารักมากน่ารักอ่ะ
ไหน โอ้ไม่ดูไม่ดูไม่ดู อะไรก็ไม่รู้
นี่ อุ้ยรุ่นนี้แรงนะเนี่ยเฮียชอบไหมอ่ะรถเนี้ยอุ้ย
เอ้ย รุ่นใหม่ด้วยเอ้ย ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
เนี่ยไปซื้อมาไปซื้อมารถ
ไม่เอาไม่เอาไม่ชอบอย่ามาง้อ
เฮียหัวใจสีฟ้าน่ารักอ่ะ
อะไรเนี่ย
เอาไหมเอาไหมเขารักเฮียหน่อย
เล่นเป็นเด็กไปได้โถเอ้ย
อุ้ยจะงอนอะไรนักหนาเนี่ยอะไรเฮียถ่ายรูปกันเพิ่งซื้อโทรศัพท์มา
โต กันแล้ว เอ้ย
ถ่ายรูปถ่ายรูป
ไม่เอาไม่ชอบไม่มีอารมณ์
อ่ะไปไหนก็ไปเลยไป ฉันขี้เกียจจะง้อกันแล้วนะ
เฮ้ย
ง้ออยู่เนี่ยอะไรอะไรก็ไม่ยอมสักอย่างอ่ะก่ออะไรนักหนา
เฮ้ย
ปัญญาอ่อนหรือเปล่าฮะ
โอ้
ไม่ต้องมายุ่งเลยคุยกับคนอื่นก็ได้
อะไรวะ ใครเป็นคนโกรธใครกันแน่เนี่ย
เฮ้ย
ยอม
ไว้อย่าไปยุ่ง
หายโกรธก็ได้
จะไปไหนก็ไป
จอย
ฉันจะอยู่คนเดียวละ
เฮ้ยนะหายโกรธกันแล้วหายโกรธแล้วหายโกรธแล้วเฮียหายโกรธแล้วนะเปรี้ยว
ไม่
คืนดีกันเด้อ
ไปไปเลย
เออโอ้ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ไปเลยไปเลยไปเลย
ระวังจะลงไปช้าคืนดีกันนะเกี่ยวก้อยกันเกี่ยวก้อยกันอ่ะเกี่ยวก้อยกัน
แค่นี้ต้องให้ออกแรงด้วย
เมื่อรู้ตัวว่าผิดก็ง้อเต็มที่แต่ถ้าผู้ชายดันเล่นตัวไม่ยอมหายงอนแล้วก็เปรี้ยวขอเวียงกลับบ้างทีนี้แหละหนุ่มๆอย่างเราอ่ะจะกลายเป็นคนผิดไปซะเองเชื่อเขาเลยอ่ะ
ดีกันรักกันรักกันหวานฉ่ำ
สาวก๋ากั่นฮะเจ้าฮะ
เฮีย
เชอะ
ทีนี้ดีกันดีกัน
อย่ามาง้อสิยะ
ดีกันนะดีกันดีกัน
ไม่เอา ไม่มีอะไรมาง้อไม่เอา
เฮีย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 
อะไร
นี่กินน้ำก่อนกาเพิ่งซื้อมาอร่อยมากๆนะ
น้ำอีกแล้ว โอ้ยไม่กินไม่กินหรอก
อ้าวดูก่อน
ไอ้ยา
ดูแฟชั่นชุดว่ายน้ำไหมล่ะเฮ้ยคนนี้เด็ดนะ
โอ้ย ไม่สนไม่สน ไม่สน
โอ้ยเฮียเฮีย
เกมอะไรวะ
มาเล่นด้วยกันเร็วมาเล่นด้วยกัน
ไหน โอ้
ไอ้เฮีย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 
โอ้โห โอ้โหเลี้ยวซ้ายโอ้ยเลี้ยวขวาโอ้ย
เฮียหลบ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 
โอ้ยเบรกไอ้
อ้าเฮีย
โอ้โหมันสุดยอดไปเลยอ่ะเอ้ย
เฮ้ยสนุกมากเลยสนุกมากเลย
กาเกมอะไรมันสุดยอดไปเลยอ่ะ
เจ๋งปะล่ะ
สาวก๋ากั่นทำตัวปกติเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นแบบเนี้ยเดี๋ยวผู้ชายก็ลืมไปเองว่าเราทะเลาะกันอยู่แหมวิธีเนี้ยสุดยอดเลยนะ
แค่เนี้ย
ลืมไปเลยว่าโกรธกันเนี่ย